Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie.
โอ้สวัสดีครับนี่อยู่ช่อง Mr. FOX Cat นะครับวันนี้อยู่ในเกม Pixel Painter นะครับผมวันนี้อยู่กับ แขกรับเชิญคนเดิมคนเดิม
สวัสดีครับแคททีวีเองครับ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้
มิสเตอร์แคททีวี
ใช่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัดคลิปเพราะว่า ช่วงนั้น สอบ
สอบนะครับ
นะ
เพิ่งจะสอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้วทุกคน เย้
สบายมาก
ปิดเทอม2 อาทิตย์ ปิดเทอม2อาทิตย์
ร้องไห้แบบ <laughs> 2 อาทิตย์เองเหรอ
ปิดเทอมแค่2อาทิตย์เองนะครับทุกคน
แต่ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆ
Easy
แต่เรา เลือกวาดรูปดีกว่า เอาอะไรดี
เรามาดูกันดีกว่าครับทุกคนเราจะใช้ห้องกันไหนดี
เซิร์ฟไหนดีมันฝรั่ง อะไรดีเอ่ย
มีห้องไหมเองมีห้องไหม
เอาห้องเหรอ
อือฮึ
เอาห้องและห้อง
ห้องเหรอ
เอาห้อง
จะว่ายังไงเลยเนี่ย มาพูดถึงเรื่องของการทำข้อสอบกันดีกว่านะทุกคน
ง่ายมากๆเลยอังกฤษอ่ะ
ใช่อังกฤษง่ายมากทุกคน เพราะว่าเขาถามแค่ ไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ กิจกรรมยามว่างอ่ะ
แล้วก็มีรูปภาพให้ดู แล้วก็ให้ตอบ
ถือว่าง่ายใช้ได้
ง่ายมากๆ ครั้นี้ก็มั่ว
ก็ยากอยู่นะ
มั่ว มั่วหมดเลย
แต่ได้12คะแนนก็ถือว่าผ่านนะทุกคน แต่วิทยาศาสตร์อะโคตร easy เลยสำหรับผมนะทุกคน
ผมไม่เก่งอะครับ
ได้16คะแนนอะ ได้สูงมากเลยทุกคนสูงกว่าคนที่เก่งที่สุดในห้องเราอีก easy <laughs> รู้สึกภูมิใจน้ำตาไหลมากเลยทุกคน
สังคมก็ง่ายอยู่นะ
เฮ้ย มันง่ายบางข้อมันจะง่ายเพราะว่าเราทำแล้ว ห้องน้ำมีอะไรอีกมีชักโครกมีที่ล้างมือ มีที่อาบน้ำแล้วอะไรต่อ หลังคาไม่มีด้วยเป็นไงหล่อเท่
ดูของอ้วเลยว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่แน่ใจว่าโซฟา
อ่ะอ่างอาบน้
นี่แน่ใจนะนี่คือโซฟา
ำระเบิดมีไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็มันจะระเบิดให้หมดเลยล้างผ้าของคนหรือไม่
อ๋อของเราก็มันจะล้างแค่ของเราใช่ไหม
ไม่ล้างคนอื่น
มีห้องนอนสวยมากเลย
ลงสีไม่ทัน
มีห้อง ทำไมว่าเส้นตรงจังเลยอ่ะ
ดูของเราดิ
โอ้เราขอมอบให้คนนี้คนซ้ายสุดเลย
เฮ้ยขวาสุดสวยอ่ะ
ซ้ายของลุงโทรศัพท์อะ
ขวาสุดสวยอ่ะ
เฟอร์นิเจอร์เขาสวยอันนี้คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
มันมีเดี๋ยว
ช่วยเดี๋ยว เซ็นก่อนเซ็น
ให้ของตัวเองก็ไม่ได้เลย
เซ็น
ยังไงตอนนี้ต้องของเราแล้วล่ะ เป็นไงมีไส้กรอกมีนั่นวางอยู่
โหวตอัน นั้น ไม่ใช่อันนั้นโหวตอันนั้นไม่ใช่อันนั้น
ยังไงคนอื่นต้องโหวตอันนี้ก็แล้วแหละ
แสดงว่าอันนั้นได้เยอะของเองนี่หว่า เราจะเลือกทางขวาขวาขวาดิเฮ้ย ได้ศูนย์
เออปาดีได้ที่สองนะ ทุกคน
วัดเกม
What the game นี่
วัดตู้เกมไหม
เกมอะไรดีอะ Among Us แล้วกันนะ
อืม
ดูนะครับ
ตรงไหน เฮ้ย
เกลียดอะ
เกลียดอะไร
เกลียดหน้า
เดี๋ยว
ดูมีหนวดด้วยอะ
ก็ผมคือ
มิสเตอร์ฟ็อก คุณมิสเตอร์ฟ็อก
อะไรวิสแคทชีวิช สิ่งแมวที่ไหนร้องเนี่ย
เกี่ยวแมวบ้านข้าเองอ่ะมีปัญหาไหม
เอาดูว่าแมวบ้านค่ะร้อง
แมวบ้านเจ้าน่ะจะร้องเสียงดังขนาด
ก็มันชอบร้องหน้าห้องฉันไง ยังไงล่ะ จืบตะวันนั้นก็
เออไม่ต้องเสียใจของบอก แม่ใช้มันไม่ใช้
เดี๋ยวเอาไม่ใช่
จะไม่ง้อมันไอ้โสม
แมวบ้านเราหิวข้าวแล้วเนี่ย คุณมิสเตอร์ฟ็อก
วัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ยินไหมพี่ปอนมันร้องโอ้ยโอ้ยนั่นน่ะ มันก็ไม่หายมันโอ้ย
โอ้ยโอ้ยแมวบ้านเรา แมวบ้านเราร้องโอ้ยโอ้ย
แมวบ้านใครร้องโหยโหย
แมวบ้านเราร้องโอ้ยโอ้ย
โอเคแมวบ้านปอร้องโหยโหยนะครับ
ได้ยินมันร้องป่ะ
ไม่
เอ้ยโอ้ย
ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือไม่เหลือไส้แล้ว
ทำไมต้องร้องโหยโหยด้วยไอ้ตุ่น
โอ้ยโอ้ยมา
มันบอกว่าโถยโถยเหม็นให้อาหารเลยวะ
แมวบ้านข้าพเจ้าน่ะร้องโหยโหย
โอ้ยโอ้ย
ดิดอ่าน Nintendo Switch ไฟ
ไม่
เสร็จแล้ว
ว่าเลยแหละ
ไม่
เสร็จแล้ว
ขี้เกียจ
จะเปิดหูกระจานะ
เสร็จแล้ว
ไม่ทำอะไร ว่าตอนนี้จะ stream เกมซะหน่อยแต่ขี้เกียจแล้วทุกคน ว่าจะ stream เกมแต่หาเกมเล่นไม่ได้ทุกคน ก็เลยมาอัดคลิปกับคุณมิสเตอร์ ฟ็อกนะครับ
มิสเตอร์พัน
สีเหลืองตายอยากอนาถ
ฮะ เฮ้ยได้อยู่นะ นี่คุณแน่ใจว่ามันคือมีด
ตะหลิวมั้งถามได้ ฉันชอบรูปนี้จังเลย
เฮ้ยนี่เกมเหรอเนี่ย
เกมอะไรอ่ะ
ว่าเราได้ใจน้อยแน่ๆเลย
ทำไมเราไม่ได้หัวใจเลยอ่ะ What the
ไม่
อะไรอ่ะเราว่าตั้งนาน ไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละขี้เกียจ
เดี๋ยว เกม
วาดเหมือนเรากันดีนะ
ดูเป็นคนวาดเกม เขียนคำว่าเกม
ไม่ให้ ไม่ให้
เกม
โมโหแล้วทุกคนเดี๋ยวจะไปบอกกดไลค์กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีความหวัง
โอ้ ดูเขาชนะนะ
<laughs>
ทำไมไม่ตั้งชื่อฟ็อกซ่าล่ะ
คือมันไม่รู้อ่ะ
จะได้จำจะได้มองหาง่ายๆ
กำลังแบบ มันหารหัสไม่ได้อ่ะ รหัสผ่านไม่ได้
คุณมิสเตอร์ฟ็อกแคท บอกว่ายังไง ยูซุจิ
วางแผนหรอก
แล้วดูใบไม้ร่วง
โอ้โห
โอ้โหโจทย์ยากซะด้วยเนี่ย จะว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยว
แค่นี้ก็สวยแล้วนะ
นี่เราว่าถนนหรือว่ากระต่าย นี่เราว่าเส้นทางหรือกระต่าย
มันฤดูใบไม้ร่วงยังไงอ่ะ
ลองดูดิดูของเราดิ
ไหนอ่ะ
กระต่ายหรือเปล่า
เออกระต่าย
นี่เราว่าถนนกระต่าย สะท้อนเลยหน่อยวะ
แก้วหูมาก
เฮ้ยเหลือ50 กว่าวิไม่ ขอเวลาสักพักก่อนได้ไหมขอเวลาเพิ่มหน่อยได้ไหมซื้อเวลาเพิ่มก่อน
เติม25 Robux
ไม่ใช่โกบอส
โอเคเสร็จละ
ยังไม่เสร็จเลยไป
อิงหันไปตรงนั้นดิ
หันไม่ได้
หันไปตรงนั้นดิตรงเนี้ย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 หันไปตรงนี้ดิ
แป๊บนึง
แต่
เอ้ย16 วิ บริการอ่ะ10 วิ 5 4
นิ้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
5
ตูดตูด โอ้ก็อิงว่าสวยอยู่นะ ดูเราไม่ได้คะแนนอีกแล้ว โอ้ขี้งก
วัด
มันไม่สวยตรงไหนเนี่ย ไม่สวยตรงไหนเนี่ย เบส จะไม่ให้ความเป็นธรรมกับพวกแก จะไม่ให้ความเป็นธรรมกับพวกแก เอ้ย
โอ้โห
ต้องอิงอยู่แล้วปะวะอิงก็ว่าต้องสวยเนี่ย
ตรงไหนเนี่ย
ให้เจ้าของช่องเขาแล้วเลิงเลิงล่าบ้าง แล้วปิดคลิปได้ อิงแพ้นะครับทุกคนใครโหวตใครมีคนโหวตเยอะกว่าอิงแพ้นะเนี่ย
โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ช่อง FOX Cat ด้วยนะครับ ให้ถึง ไม่ต้องถึงหรอก
ฉันจะมาให้ การปฏิวัติ
สำหรับวันนี้
อยู่อาราบัสตามากเกินไปเนี่ย
FOX Cat ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะ
Me or they feelings, yeah. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Riding.